ค่ะ
พิมพ์หายังไม่เจอเลยเนี่ย
เธอ อย่าเพิ่งชอบใครได้ปะลองค้นฟังดูนะคะ
พูดแค่นี้นะ
ขอบคุณค่ะ ชื่อช่องว่า ชาลีสดใส
ร้องเพลง You Can Sing เนี่ย
ลองลองได้ถ้ามี lyric ได้
ชื่อช่องชาลีสดใส ซี แอล สดใส ซี แอล แล้วก็สดใสภาษาไทยค่ะซีแอลสดใส
ชื่อหายากมาก
ขอบคุณค่ะ
เธอชอบท้องฟ้า เธอก็ชอบภูเขาเธอเรื่องร้ายๆเธอช่วยให้กลายเป็นเบาเธอช่างสดใสเมื่อแสงสักในตอนเช้าโลกดูสดใสเมื่อมีเธอก็ไม่เหงา
ทำไงแค่อยากมีเธออยู่ข้างกายไม่อยากให้พบใคร อยากให้เธอมีฉันในใจคนชอบเธอมากมายก็เพราะว่าเธอไม่เหมือนใครใจฉันจึงวุ่นวายไม่รู้ต้องทำตัวฉันไร
อยากบอกฟ้าให้ได้รู้ว่าฉันรักเธอแค่อยากบอกเธอขอเธอเธออย่าเพิ่งมองใครใจฉันตอนนี้มันไม่พร้อมจะได้บอกไปแต่เก็บเอาไว้คงไม่ไหวก็ใครชอบเธอสักก่อน
ฟ้าให้ได้รู้ว่าฉันรักเธอ
แค่อยากบอกเธอขอเธอเธออย่าเพิ่งมองใครใจฉันตอนนี้มันไม่พร้อมจะได้บอกไปแต่เก็บเอาไว้คงไม่ไหวก็ใครชอบเธอสักก่อนเวลาเธอยิ้มมันทำให้ใครต่อใครต้องละลายด้วยรอยยิ้มเธอ มันคงไม่ดีถ้าเธอแค่เล่นกับใจจนใครต่อใครต้องเจ็บหัวใจเพราะเธอ
แล้วฉันต้องทำไงแค่อยากมีเธออยู่ข้างกายไม่อยากให้พบใครอยากให้เธอมีฉันในใจคนชอบเธอมากมายก็เพราะว่าเธอไม่เหมือนใครใจฉันจึงวุ่นวายไม่รู้ต้องทำตัวฉันไร
อยากบอกฟ้าให้ได้รู้ว่าฉันรักเธอแค่อยากบอกเธอขอเธอเธออย่าเพิ่งมองใคร
ใจฉันตอนนี้มันไม่พร้อมจะได้บอกไป
แต่เก็บเอาไว้คงไม่ไหวก็ใครชอบเธอสักก่อน
ฟ้าให้ได้รู้ว่าฉันรักเธอ
อยากบอกเธอขอเธอเธออย่าเพิ่งมองใครใจฉันตอนนี้มันไม่พร้อมจะได้บอกไปแต่เก็บเอาไว้คงไม่ไหวก็ใครชอบเธอสักก่อน
โอ้
ฮูฮูฮู
อื ม
สมจริง
เพลงน่ารักป่ะ
น่ารัก
เออเพลงน่ารักป่ะ
ท่อนนี้ที่หนูชอบค่ะ
ผมเนี่ยโบราณหัวโบราณก็จะตั้งชื่อเพลงอะไรใช่ป่ะ
ทะเล
ท้องฟ้าทะเลภูเขา
โอ้โห
ก็มัน
เธอชอบท้องฟ้าและเธอก็ชอบ
จะภูเขาเฉยก็โบราณอีก ก็เลยให้นี่ตั้งชื่อมันทีมงานยังไม่มีใครรู้ทุกคนเลยมาคิดชื่อตอนบ่ายสอง แล้วก็ลงวิดีโอ เออ
ไม่ชอบ
ก็ตั้งชื่อเป็นท่อนที่ขุงขิงชอบไงเมื่อกี้
เออ เฮ้ย ตอนแรกไม่ได้อ่านนะผมก็พยายามนั่งคิดจะให้มันจบไงดีวะก็เลยหัวเราะ ไอ้นี่อยากหัวเราะตามด้วยเออ เออ
ก็เลยได้เลย
การลนโกนั้นเนี่ย
และ
ลองลองลองสดโชว์เพื่อนดิ
เธอชอบท้องฟ้าและเธอก็ชอบภูเขาจะเรื่องร้ายๆเธอช่วยกลายเป็นเบาที่ฉันสดใสเมื่อแสงสักในตอนเช้าโลกดูสดใสเมื่อมีเธอก็ไม่เหงา
แล้วฉันต้องทำไงแค่อยากมีเธออยู่ข้างกายไม่อยากให้พบใคร อยากให้เธอมีฉันในใจคงชอบเธอมากมาย
ก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ช่องชาลีสดใส
ซี แอล สดใส
ซี แอล สดใสฝากเพลงเพื่อนด้วยก็จะตั้งใจทำเพลงฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างนะครับผมนี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งลงให้พวกเรามาโชว์ร้องเพลงดีกว่า วันนี้น้องก็ดูสภาพโรยลิ้นกินน้ำไปเยอะเหมือนกัน โอ้โหมือไม้อ่อน อืมเหมือนมือได้หักกางเกง
โอ้ยกล้องไม่ว่างหรอ
ชื่อเพลงอะไรนะลืม
น้อยอ่ะ
เอาเพลงหนูก่อนเหรอคะ
ใช่เปิดด้วยหน่อยเลย หน่อยสดกว่านี้อะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่ เฮ้ยร้องได้ไหมร้อง ให้น้องๆร้องเลย ที่สภาพเน่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
น่ารัก สว่างขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อีกแล้วทุกครั้งที่ฉันพบเธอ เธอยิ้มไม่รู้ว่าเพราะอะไร พี่
เสียงดีกันหมดเลย
วิงวอนปั่นป่วนข้างใน เมื่อตอนที่เราได้สบสายตา แต่เธอทำหน้านิ่งๆเหมือนเคย ใช่ไหมมันทุกๆครั้งเลยมา และไม่มีฉันอยู่ในสายตา ไม่มีสัญญาณตอบรับบ้างเลย ที่เธอยิ้มที่ยังคงเป็นแค่สบายที่ทำคำคำที่ทำเป็นแค่ก็ว่าข้างใน เธอนั้นน่าจะมีใจ ให้ฉันนิดหนึ่งไป ก็ได้แต่น้อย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 ทำได้แต่คอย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 ก็หัวใจฉันนั้นมันลอยลอยลอยไปอยู่กับเธอ ก็แค่อยากน้อยให้น้อยน้อยน้อยเมื่อไรจะยิ้มสักที่ฉันคอยมีใครตรงนี้ได้จะบอกว่าเราจะมาเป็นนายบอยหน่อยนะ
ปีสัญญาเดี๋ยวจะไปฝึกร้อง จะฝึกร้องหลายวันแล้วไม่ได้ฝึกสักทีเลย
น้อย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 
ร้องได้เหรอ
แต่ละวันและแต่ละ day แอบมองเธออยู่นะคะ รู้ไหม I want to say ว่า I love you นะจ๊ะ ไหนลองดูเก๊กหน่อยนิดนึง แล้วสบตากันสักแป๊บนึง อย่ามัวแต่คีบลูกน่ะ ขอเถอะนะอย่าปล่อยให้ฉันต้องคอยกลายเป็นคนที่ดูน้อยๆ เวลาเธอไม่รู้ไม่ชี้รู้ไหมฉันไม่อยากใจน้อย ใช่บอยสุดเก๊กดูอาร์ตอาร์ตเหลือแค่เธอส่ง mini heart และเอาหัวใจฉันไป ที่เธอไม่ยิ้มที่มันคงเป็นแค่สไตล์ที่เธอมันคงที่ทำเป็นแค่แต่ว่าข้างในเธอนั้นน่าจะมีใจ พี่นะไม่ไม่รู้เลยนี่นา ก็ได้แต่น้อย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 จำได้แต่คอย
เคยเคยเคย
ก็หัวใจฉัน ลอยไปอยู่กับ เออ ก็แค่อยากน้อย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 เมื่อไรจะยิ้มสักที่ฉันคอย มีใครตรงนี้ได้จะบอยบอยเราจะมาเป็นนายบอยหน่อยนะ หน่อยอ่ะ
ทำไมเขา
นี่นั่นแหละ
ที่ช่องโกรันอาร์นะคะ G O R U N R R ฝากเพลงนอยอ่ะหรือนอยเกิลด้วยนะคะ
เสียง เสียงเขาเหมือนต้นฉบับจริงๆเลย
หนูหนูเป็นต้นฉบับเนี่ยนอยอ่ะ
เออ
ได้อ่ะ
เนี่ย คิดนะ you don't sleep you will sleep I see your face อะ sleep
You want to sleep
ฟังฟังส่ง
ฮะ
ฮะ
ฟังฟังส่ง ฟัง
ฟังส้มส้มก่อน
คุณส่ง ฟังส่ง listen listen อ๋อฟัง
อ๋อ
ฟังซ่อนฟังซ่อน
ซองนะ ฟังซองส้มฟังส้ม
ป้าป้าดูดิเราแต่งตัวแบบคนไทยจริงๆมากอะขิงๆมากดิดูดิเนี่ย
ซอง ส้ม
ต่างชาติเข้ามาเขาแต่งตัวดีกันทุก
เอ้า
ไทยสไตล์
คนเลย
โอ้
ไทย
สไตล์จริง
จริงๆ แต่ละคนแต่งมาคือ แบบ
Thailand only ไทยสไตล์เหมือน
ไทยสไตล์ไทยสไตล์
สบายสบาย
เดี๋ยวก่อนจะแย่งกันร้องนี่ดีกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ร้องเพลงนี้กับฮาจองเลย First time yeah เออ อ้าว กำ
Song your song sing a song.
your your song อ่ะ
ซิงซิง
นี่วีแบบตั้งใจมากๆลองดูเดี๋ยวชาลีจะ ตั้งใจร้อง โกลันกินน้ำไปกี่วันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณโกลันมากนะโกลันนี่เป็นเด็กที่ดังดังมากอยู่แล้วแล้วก็เสียเวลามาอยู่ช่องเราได้ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ไปดูในยูคลิปเอานะคะทุกคนว่า